สวัสดีค่ะเหล่าจอมยุทธทั้งหลาย ขอต้อนรับเหล่าจอมยุทธทุกท่าน ในการออกเดินทางผจญภัยไปด้วยกันของเหล่าจอมยุทธในช่องฟังเพลินเดินยุทธจักรค่ะที่นี่คือดินแดนแห่งนิยายและเรื่องเล่าที่จะออกเดินทางพาทุกคนไปด้วยความตื่นเต้นสนุกสนานและไปกับเรื่องราวอันหลากหลายในโลกของนิยายด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดนิยายตอนใหม่ของทางช่องนะคะ ถ้าท่านจอมยุทธพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ ย้อนเวลากลับมาเป็นเถ้าแก่เนี้ยโรงน้ำชาบทที่ สามสิบเอ็ด ถึงบทที่ สี่สิบ บทที่ สามสิบเอ็ด ความรุ่งเรืองของร้านน้ำชา ในยามบ่ายที่แสงแดดส่องสว่างที่หน้าร้านน้ำชาแขวนป้ายไม้ประณีตเขียนด้วยลายมือไหลลื่น ชิงเฟิงฉาเซอร์ ร้านน้ำชาสายลมเย็น เมื่อเวลาผ่านไปที่นี่กลายเป็นจุดรวมตัวที่ขาดไม่ได้ในใจผู้คนละแวกนี้ลูกค้าไม่ขาดสายกระแสผู้คนที่หลั่งไหลมาเหมือนชีพจรที่เต้นไม่หยุดของเมืองนี้ ทุกเช้าเจ้าของร้านฉันตื่นแต่เช้าเลือกซื้อชาสดด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นหลงจิ่งที่หอมฟุ้งหรือผู่เอ๋อที่เข้มข้นชื่นใจชาทุกชนิดผ่านการคัดเลือกอย่างพิถีพิถันเพื่อให้แน่ใจว่าจะมอบเครื่องดื่มคุณภาพดีที่สุดให้ลูกค้าทุกครั้งที่ฉันเปิดหอชากลิ่นหอมละเอียดก็ลอยออกมาเบาๆราวกับเชิญชวนผู้คนที่เดินผ่านให้หยุดพัก ในขณะเดียวกันบรรยากาศในร้านก็คึกคักขึ้นที่มุมห้องนักปราชญ์หลายคนกำลังท่องบทกวีอย่างกระตือรือร้นส่วนที่ริมหน้าต่างพ่อค้าหลายคนกำลังเจรจาธุรกิจพูดคุยหัวเราะบรรยากาศกลมเกลียวร้านน้ำชาไม่เพียงเป็นที่ดื่มชาแต่ยังกลายเป็นท่าเรือแห่งการแลกเปลี่ยนทางจิตใจของผู้คน เมื่อเวลาผ่านไปชื่อเสียงของร้านค่อยๆแพร่กระจายไปทั่วดึงดูดลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆผู้คนเดินทางมาจากที่ไกลหวังจะพบความปลอบประโลมใจที่นี่และฉันก็พยายามมอบบริการที่ดีที่สุดให้ลูกค้าทุกคนทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มพอใจของพวกเขาฉันก็รู้สึกภาคภูมิใจ ทีละน้อยร้านน้ำชากลายเป็นสถานที่รวมตัวที่ได้รับความนิยมที่สุดในละแวกนี้ผู้คนไม่เพียงได้ลิ้มรสชาหลากหลายแต่ยังได้ร่วมกิจกรรมทางศิลปะที่หลากหลายการประชุมกวีนิพนธ์และการแลกเปลี่ยนคาลิกราฟีทุกสัปดาห์ดึงดูดนักปราชญ์และศิลปินมากมายชื่อเสียงของร้านรุ่งเรืองถึงขีดสุด เบื้องหลังกระแสลูกค้าที่ไม่ขาดสายฉันรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ความรุ่งเรืองของร้านแต่เป็นบทที่สวยงามที่ถักทอจากลูกค้าทุกคนและเรื่องราวทุกเรื่องทุกครั้งที่ฉันยืนนอที่หน้าต่างมองฝูงชนที่พลุกพล่านฉันรู้สึกถึงพลังที่มองไม่เห็นที่กระตุ้นให้ฉันไล่ตามอนาคตที่ดีกว่าในร้านน้ำชาเล็กๆนี้บรรจุความฝันและความหวังมากมายเหมือนถ้วยชาใสยิ่งนานยิ่งหอม บทที่ สามสิบสอง ชื่อเสียงเลื่องลือ ชื่อเสียงของร้านน้ำชาแพร่กระจายเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลินุ่มนวลแต่แรงกล้าลูกค้าจากทุกทิศทางหลั่งไหลมาตามชื่อเสียงบนถนนที่คึกคักนี้ป้ายร้านน้ำชาเปล่งประกายใต้แสงแดดกลิ่นชาสดชื่นลอยในอากาศดึงดูดผู้คนที่เดินผ่านไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านักปราชญ์หรือสามัญชนทุกคนล้วนอยากแวะพักดื่มชาดีๆสักถ้วย วันนี้ฟ้าเพิ่งสางหน้าร้านน้ำชามีลูกค้ารวมตัวกันบ้างแล้วตัวละครเอกหญิงตื่นแต่เช้าสวมชุดชงชาเรียบง่ายสะอาดสดชื่นเธอสังเกตอย่างว่องไวว่าวันนี้ลูกค้าดูจะมากกว่าปกติเธอยิ้มน้อยๆภูมิใจในใจหลังจากความพยายามหลายเดือนร้านก็ถึงช่วงรุ่งเรืองครั้งแรก เมื่อเวลาผ่านไปชื่อเสียงของร้านค่อยๆแพร่กระจายนักเดินทางจากแดนไกลมาไม่ขาดสายทุกคนหวังจะลิ้มรสชาแท้ที่นี่สัมผัสบรรยากาศทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ตัวละครเอกหญิงรู้สึกสะเตือนใจในใจความสำเร็จทั้งหมดนี้มาจากความรักและความมุ่งมั่นในวัฒนธรรมชาของเธอ บรรยากาศในร้านยิ่งคึกคักตัวละครเอกหญิงรู้สึกภาคภูมิใจเธอรู้ว่าด้วยถ้วยชาดีเธอไม่ได้แค่บริหารร้านน้ำชาแต่กำลังถักทอสายใยความรู้สึกระหว่างผู้คนความพึงพอใจของลูกค้าทุกคนคือการยอมรับความทุ่มเทของเธอ ในร้านน้ำชาที่พลุกพล่านนี้หัวใจของตัวละครเอกหญิงเต็มไปด้วยความคาดหวังและความสงสัยพื้นที่เล็กๆนี้จะต้อนรับเรื่องราวและโอกาสมากมายร้านน้ำชาที่มีชื่อเสียงเลื่องลือเหมือนไข่มุกเปล่งประกายดึงดูดสายตาจากทุกทิศและเรื่องราวของเธอเพิ่งจะเริ่มต้น บทที่ สามสิบสาม การจัดกิจกรรม ในช่วงที่ร้านน้ำชาเริ่มรุ่งเรืองตัวละครเอกหญิงตระหนักว่าการมีแค่ชาคุณภาพดีและบรรยากาศสบายไม่เพียงพออาจที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้าเพิ่มและเพิ่มเสน่ห์ให้ร้านเธอตัดสินใจจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมเป็นประจำกิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงเพิ่มบรรยากาศทางวัฒนธรรมของร้านแต่ยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนสำหรับลูกค้าให้พวกเขาได้สัมผัสความสุขทางศิลปะพร้อมกับดื่มด่ำกับกลิ่นชา หัวข้อกิจกรรมแรกคือ งานชาฤดูใบไม้ผลิในการเตรียมงานเธอเชิญนักปราชญ์และศิลปินชื่อดังในท้องถิ่นหลายคนและปรึกษากับเสี่ยวหยาหญิงบำเรอหวังให้เธอร่วมแสดงระบำในงานนอแม้เสี่ยวหยาจะเป็นหญิงบำเรอแต่มีพรสวรรค์ไม่ธรรมดาการเต้นรำของเธอเบาสบายราวกับนำกลิ่นอายของฤดูใบไม้ผลิมาสู่ร้านเสี่ยวหยารับคำเชิญด้วยความยินดีมิตรภาพระหว่างทั้งสองลึกซึ้งขึ้น ขณะที่กิจกรรมดำเนินไปอย่างคึกคักประตูหลังร้านถูกผลักเปิดกระทันหันสตรีผู้สูงศักดิ์ในชุดหรูหราเดินเข้ามาเธอดึงดูดความสนใจทุกคนทันทีที่เข้ามาบรรยากาศตึงเครียดขึ้นทันทีตัวละครเอกหญิงใจหายวาบคิดในใจทำไมสตรีผู้สูงศักดิ์คนนี้ถึงมาที่นี่ เธอมาชมหรือมีจุดประสงค์อื่น สตรีผู้สูงศักดิ์ค่อยๆเดินมากลางร้านกวาดตามองรอบๆสุดท้ายหยุดที่เสี่ยวหยาเธอยิ้มน้อยๆดูพอใจกับการแสดงของหญิงบำเรอคนนี้ขณะที่ทุกคนกำลังคาดเดาเจตนาของเธอสตรีผู้สูงศักดิ์พูดขึ้นทันทีฉันต้องการให้หญิงสาวคนนี้เต้นรำในงานวันเกิดของฉัน คำพูดนี้เหมือนระเบิดลูกหนึ่งในร้านสร้างความวุ่นวายทันทีเสี่ยวหยาชะงักตัวละครเอกหญิงรู้สึกตึงเครียดเธอรู้ดีว่าถ้าเสี่ยวหยารับคำเชิญร้านจะสูญเสียนักแสดงสำคัญและอาจผลักดันเธอสู่ชีวิตใหม่ ในช่วงเวลานี้ทุกคนในที่นั้นกลั้นหายใจรอดูช่วงรุ่งเรืองของร้านน้ำชามาถึงแต่ก็มาพร้อมกับการทดสอบที่ไม่รู้ล่วงหน้าตัวละครเอกหญิงสาบานในใจว่าไม่ว่าเสี่ยวหยาจะเลือกอย่างไรเธอจะต่อสู้เพื่ออนาคตของร้านต่อไป บทที่ สามสิบสี่ ความร่วมมือและการแลกเปลี่ยน ในช่วงที่ร้านน้ำชาเฟื่องฟูตัวละครเอกหญิงค่อยๆตระหนักว่าการพึ่งพาแค่กำลังตัวเองเพื่อรักษาความรุ่งเรืองของร้านนั้นไม่เพียงพอเพื่อขยายธุรกิจและบริการลูกค้าให้ดีขึ้นเธอตัดสินใจร่วมมือและแลกเปลี่ยนกับร้านค้าอื่นซึ่งไม่เพียงจะนำลูกค้ามาเพิ่มแต่ยังเพิ่มบรรยากาศทางวัฒนธรรมและยกระดับสถานะในเมือง เช้าวันหนึ่งแสงแดดส่องผ่านกรอบหน้าต่างลงบนพื้นไม้ที่มันวาวตัวละครเอกหญิงนั่งที่มุมร้านถือถ้วยชาหลงจิ่งที่เพิ่งชงกลิ่นชาอ่อนๆลอยในอากาศความคิดของเธอเริ่มล่องลอยนึกถึงเพื่อนของเธอหวังเสี่ยวเหมยช่างทำขนมที่มีชื่อเสียงในเมืองฝีมือของหวังเสี่ยวเหมยยอดเยี่ยมเสมอขนมที่ทำมักทำให้น้ำลายสอหากร่วมมือกับเธอเปิดบริการพิเศษจับคู่ชาและขนมจะต้องดึงดูดลูกค้ามากขึ้นแน่นอน หลังจากการพูดคุยอย่างกระตือรือร้นทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงร่วมมือกันความร่วมมือระหว่างร้านน้ำชาและร้านขนมไม่จำกัดแค่การขายแต่ยังสามารถจัดกิจกรรมอาหารร่วมกันดึงดูดลูกค้ามาสัมผัสประสบการณ์มากขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ความร่วมมือครั้งนี้ตัวละครเอกหญิงตัดสินใจจัดงานชิมชาและขนมครั้งใหญ่ในร้าน ในขณะเดียวกันเธอนึกถึงร้านค้าอีกแห่งร้านขายของโบราณและภาพวาดเถ้าแก่หลี่เจ้าของร้านของโบราณเป็นคนรักวัฒนธรรมชาร้านของเขามักมีนักปราชญ์และศิลปินมารวมตัวกันตัวละครเอกหญิงรีบไปเยี่ยมเถ้าแก่หลี่เสนอแนวคิดจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมร่วมกัน ความร่วมมือระหว่างร้านทำให้ธุรกิจของร้านน้ำชาเฟื่องฟูดึงดูดลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆผู้คนไม่เพียงได้ลิ้มรสชาและขนมที่ประณีตในร้านแต่ยังได้ร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่หลากหลายเมื่อกิจกรรมเพิ่มขึ้นตัวละครเอกหญิงพบว่าร้านค่อยๆกลายเป็นศูนย์กลางทางสังคมที่ได้รับความนิยมที่สุดในเมือง ความร่วมมือนี้ทำให้ฉันเห็นความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุดของร้านน้ำชาตัวละครเอกหญิงสาบานในใจตั้งใจจะบุกเบิกสถานการณ์ใหม่อย่างต่อเนื่องนำพาร้านน้ำชาสู่วันพรุ่งนี้ที่รุ่งโรจน์ยิ่งขึ้น บทที่ สามสิบห้า อนาคตของร้านน้ำชา เมื่อร้านน้ำชาเฟื่องฟูขึ้นเรื่อยๆจิตใจของตัวละครเอกหญิงเต็มไปด้วยความใฝ่ฝันไม่สิ้นสุดทุกครั้งที่แสงอรุณส่องผ่านกรอบหน้าต่างเข้ามาในร้านส่องสว่างพื้นที่อบอุ่นนั้นเธอจะยืนที่หน้าต่างมองดูผู้คนพลุกพล่านสองข้างถนนรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าโดยไม่รู้ตัว เธอรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ที่ขายชาแต่เป็นเวทีที่เรื่องราวมากมายถักทอกัน อนาคตของร้านน้ำชาจะเป็นอย่างไรนะ เธอมักพึมพำในใจภาพที่สวยงามผุดขึ้นในความคิดเธอหวังจะสร้างร้านให้เป็นวิหารแห่งวัฒนธรรมดึงดูดนักปราชญ์และศิลปินมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์เธอจินตนาการว่าสักวันหนึ่งในอนาคตผนังร้านจะเต็มไปด้วยงานคาลิกราฟีและภาพวาดผลงานจากศิลปินหลากหลายแสดงถึงรากฐานทางวัฒนธรรมและบรรยากาศทางศิลปะของร้าน เมื่อเวลาผ่านไปชื่อเสียงของร้านแพร่กระจายไปทั่วลูกค้าจากแดนไกลหลั่งไหลมาไม่ขาดสายตัวละครเอกหญิงเห็นผู้คนจากที่ต่างๆเดินเข้าร้านด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความคาดหวังหัวใจเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเธอต้องการมอบบริการที่ดีที่สุดให้ลูกค้าทุกคนให้พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความเป็นเอกลักษณ์ที่นี่ในใจเธอร้านน้ำชาไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่เป็นความฝันและความหวังของเธอ บางทีในอนาคตอาจร่วมมือกับหญิงบำเรอให้พวกเธอพบทางออกใหม่ในร้านน้ำชาความคิดของเธอล่องลอยไปถึงหญิงบำเรอที่สร้างมิตรภาพลึกซึ้งกับเธอเธอรู้ว่าหญิงบำเรอหลายคนเผชิญอคติและการเลือกปฏิบัติในสังคมแต่เธอเชื่อมั่นว่าทุกคนมีสิทธิ์ไล่ตามชีวิตที่ดีงาม เธอหวังว่าร้านน้ำชาจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของพวกเธอให้พวกเธอค้นพบตัวเองอีกครั้งมีอนาคตเป็นของตัวเอง นี่คืออนาคตที่สวยงามดวงตาของตัวละครเอกหญิงเปล่งประกายด้วยความหวังเธอเริ่มคิดอย่างจริงจังว่าจะทำให้ทั้งหมดนี้เป็นจริงได้อย่างไรเธอต้องการแขวนป้ายยินดีต้อนรับทุกดวงจิตบนผนังร้านส่งต่อแนวคิดและความเชื่อของเธอสู่ผู้คนเธอเชื่อว่าหากพยายามร้านน้ำชาในอนาคตจะไม่เพียงประสบความสำเร็จทางธุรกิจแต่จะเป็นบ้านที่อบอุ่นหัวใจ บทที่สามสิบหก เหตุการณ์ไม่คาดฝัน ค่ำคืนมาเยือนแสงจันทร์ส่องบนหลังคาร้านน้ำชาเปล่งแสงอ่อนโยนในร้านนักปราชญ์และศิลปินหลายคนกำลังพูดคุยเสียงเบาเสียงชุดชงชาใสกังวานผสานกับเสียงพิณไพเราะสร้างบรรยากาศสงบและสง่างามขณะที่ทุกอย่างดูสงบไม่มีใครคาดคิดว่าหายนะกำลังย่างกรายเข้ามา เจ้าของร้านขอชาเพิ่มอีกกาค่ะลูกค้าคนหนึ่งโบกมือเรียกฉันฉันยิ้มพยักหน้ากำลังจะไปเอาชาจู่ๆก็ได้ยินเสียงแหลมดังข้างหู เสียงนั้นเหมือนคมมีดฉีกอากาศทำให้ใจฉันหายวาบนอกร้านลูกค้าหลายคนสีหน้าตกใจชี้ไปที่แสงไฟที่ไกลออกไป ดูเร็วไฟไหม้มีคนร้องตกใจเสียงแฝงความตื่นตระหนกหัวใจฉันจมดิ่งทันทีแสงไฟสะท้อนใบหน้าพวกเขาดูซีดเผือดเป็นพิเศษ ฉันไม่มีเวลาเติมชาให้ลูกค้าอีกรีบวิ่งไปที่ประตูภาพตรงหน้าแทบทำให้ฉันไม่อยากเชื่อสายตานั่นคือร้านขายของชำใกล้ๆเปลวไฟลุกจากหลังคาประกายไฟกระเด็นราวหิ่งห้อยควันหนาทึบม้วนตัวมาลูกค้าพากันทะลักออกมาอากาศอบอวลด้วยกลิ่นไหม้หัวใจฉันเต้นเร็วขึ้น ในที่สุดด้วยความช่วยเหลือของเสี่ยวเหมยเราหนีออกจากที่เกิดเหตุได้สำเร็จมองดูเปลวไฟที่ลุกโชนหัวใจฉันราวกับถูกฉีกความทรงจำมากมายแวบผ่านในหัวทุกมุมของร้านทุกเสียงหัวเราะราวกับกลายเป็นเถ้าถ่านในขณะนี้ เจ้าของร้านเราจะสร้างร้านน้ำชาขึ้นมาใหม่เสี่ยวเหมยกำมือฉันแน่นดวงตาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นในขณะนั้นความอบอุ่นพุ่งขึ้นในใจฉันแม้จะเผชิญเหตุการณ์ร้ายแรงแต่ฉันเข้าใจว่าความฝันไม่เคยจากไปตราบใดที่ยังมีความหวังแม้เพียงเส้นเดียวเราจะต้องลุกขึ้นมาใหม่ได้แน่นอน บทที่สามสิบเจ็ด ความตั้งใจในการสร้างใหม่ ท่ามกลางควันที่ลอยวนรอยด่างบนผนังร้านน้ำชาราวกับกำลังเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันร้านน้ำชาหลังไฟไหม้เหมือนคนแก่ที่เงียบงันทนรับความเจ็บปวดจากการสูญเสียอย่างเงียบๆตัวละครเอกหญิงยืนหน้าซากปรักหักพังจิตใจปั่นป่วนภาพตรงหน้าทำให้เธอรู้สึกสิ้นหวังชั่วขณะสถานที่ที่เคยคึกคักและอบอวลด้วยกลิ่นชาบัดนี้เหลือเพียงซากสีดำและกลิ่นไหม้ที่แสบจมูก ฉันจะไม่ยอมแพ้เธอพึมพำในใจเสียงเบาเหมือนสายลมแฝงความเชื่อมั่นเธอรู้ว่าร้านน้ำชาไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่เป็นความฝันของเธอในยุคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ร้านน้ำชาบรรจุเรื่องราวและความรู้สึกของผู้คนมากมายเธอเคยเห็นนักปราชญ์และศิลปินท่องบทกวีพ่อค้าเจรจาธุรกิจและมิตรภาพลึกซึ้งกับหญิงบำเรอทำให้เธอรู้สึกถึงความหลากหลายและความงดงามของชีวิต ความตั้งใจของตัวละครเอกหญิงเหมือนหน่อไม้ต้นฤดูใบไม้ผลิแทงยอดท่ามกลางลมหนาวแม้จะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ความเสียหายเธอก็จะเริ่มต้นใหม่เธอตัดสินใจสร้างร้านนอใหม่ฟื้นฟูธุรกิจให้ผืนดินนี้เบ่งบานอีกครั้งเธอหลับตาภาพร้านน้ำชาที่เบ่งบานผุดขึ้นในหัวเสียงหัวเราะของลูกค้าราวกับยังก้องอยู่ข้างหู ในวันต่อๆมาเธอเริ่มวางแผนการสร้างใหม่เริ่มจากรวบรวมพนักงานเก่าที่เคยทำงานในร้านเผชิญกับสายตากังวลของพวกเขาเธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงทุกคนร้านน้ำชาคือบ้านร่วมกันของเราแม้ตอนนี้มันจะเสียหายหนักแต่ฉันเชื่อว่าถ้าเรารวมใจเป็นหนึ่ง เราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ให้สวยงามกว่าเดิมได้แน่นอน ในที่สุดหลังจากความพยายามหลายเดือนร้านที่สร้างใหม่ก็เปิดอีกครั้งท่ามกลางเสียงหัวเราะตัวละครเอกหญิงยืนที่ประตูหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นเธอสูดหายใจลึกผลักประตูไม้หนักต้อนรับแสงอรุณแห่งการเกิดใหม่ที่ประตูแขวนคู่บทกวีกลิ่นชลอยอวนจิตวิญญาณเชื่อมต่อประโยคนี้คือความหวังของเธอต่ออนาคต การตัดสินใจสร้างใหม่ทำให้ร้านน้ำชาเกิดใหม่ความมุ่งมั่นและความกล้าของตัวละครเอกหญิงได้รับการยกระดับในการเดินทางครั้งนี้เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่เธอเชื่อว่าตราบใดที่มีความฝันในใจวันพรุ่งนี้ที่สวยงามกว่าจะต้องมาถึง บทที่สามสิบแปด ความสามัคคีของพนักงาน หลังเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันอนาคตของร้านน้ำชาเหมือนใบชาที่ถูกเปลวไฟกลืนกินกลายเป็นความไม่แน่นอนตัวละครเอกหญิงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่เธอรู้ว่าไม่อาจยอมแพ้ร้านน้ำชาไม่ใช่แค่ความฝันของเธอแต่เป็นที่พึ่งและการดำรงชีวิตของพนักงานทุกคนหลังจากความตกใจและสิ้นหวังในตอนแรกเธอตัดสินใจเรียกประชุมพนักงานทั้งหมดเพื่อหารือแผนการสร้างใหม่ แสงอรุณเริ่มสาดเธอเดินเข้าไปในซากปรักหักพังของร้านหัวใจปวดร้าวชุดชงชาที่กระจัดกระจายและผนังที่ไม่ดำทำให้เธอรู้สึกถึงน้ำหนักของการสูญเสียเธอสูดหายใจลึกพยายามกดความเศร้าในใจถือความหวังเล็กๆเริ่มการประชุมครั้งแรกกับพนักงาน ในวันต่อๆมาพนักงานร้านน้ำชาเข้าร่วมงานสร้างใหม่อย่างกระตือรือร้นพวกเขาแบ่งงานชัดเจนบางคนรับผิดชอบเก็บกวาดซากบางคนหาวัสดุและอุปกรณ์ใหม่บางคนถึงกับติดต่อผู้จำหน่ายชาเองพยายามหาชาคุณภาพดีที่สุดทุกใบหน้าเปี่ยมด้วยพลังแห่งความสามัคคีราวกับเงามืดของไฟไม่ถูกความกระตือรือร้นของพวกเขาขับไล่ ภายใต้ความพยายามและความมุ่งมั่นนับครั้งไม่ถ้วนงานสร้างร้านใหม่ค่อยๆมีความคืบหน้าผนังถูกทาสีใหม่ชุดชงชาครบครันทั้งร้านดูใหม่เอี่ยมพนักงานทุกคนได้พบความมั่นใจและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการนี้ความสัมพันธ์ระหว่างกันแน่นแฟ้นขึ้นราวกับต่างเป็นส่วนที่แยกจากกันไม่ได้ วันสุดท้ายของการสร้างใหม่ตัวละครเอกหญิงยืนที่ประตูร้านมองดูทุกอย่างตรงหน้าหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกสะเตือนใจพนักงานรวมตัวรอบตัวเธอใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มแห่งความคาดหวังและความภาคภูมิใจหัวใจเธอลุกโชนด้วยความตื่นเต้นเธอรู้ว่าความสามัคคีและความพยายามนี้จะยังคงส่องแสงในวันข้างหน้า หลังเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้หัวใจของตัวละครเอกหญิงและพนักงานผูกพันกันแน่นแฟ้นขึ้นไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะขรุขระเพียงใดพวกเขาจะเคียงบ่าเคียงไหล่เผชิญหน้าด้วยกันเรื่องราวของร้านน้ำชาจะยังคงเขียนบทใหม่ต่อไปด้วยความพยายามของพวกเขา บทที่สามสิบเก้า การฟื้นฟูกำลังใจ เถ้าถ่านจากไฟไหม้ยังคงมีควันลอยจากซากร้านน้ำชาราวกับกำลังกล่าวโทษชะตากรรมที่โหดร้ายอย่างไร้เสียงตัวละครเอกหญิงสีหน้าเคร่งเครียดหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายทั้งความสูญเสียและความปรารถนาที่จะจุดประกายความหวังใหม่เธอรู้ว่าการสร้างร้านใหม่ไม่ใช่แค่เพื่อฟื้นฟูธุรกิจแต่เพื่อไม่ให้ความฝันของเธอพังทลายเธอสูดหายใจลึกตัดสินใจหาทางออกท่ามกลางความยากลำบากมากมาย ในวันต่อมาตัวละครเอกหญิงเริ่มวิ่งวุ่นหาเงินทุนสนับสนุนเธอเยี่ยมร้านค้าใกล้เคียงขอความช่วยเหลือจากลูกค้าเก่าในร้านสุราเล็กๆเธอพบใบหน้าคุ้นเคยพ่อค้าที่มาร้านป่าประจำเธอรวบรวมความกล้าเล่าแผนและความยากลำบากของเธอพ่อค้าฟังแล้วครุ่นคิดครู่หนึ่งสุดท้ายก็พยักหน้าตกลงสนับสนุนค่าสร้างใหม่บางส่วนแต่มีเงื่อนไขว่าเธอต้องเพิ่มองค์ประกอบใหม่ในร้านเพื่อดึงดูดลูกค้าเพิ่ม ในวันที่แสงแดดสดใสตัวละครเอกหญิงและเสี่ยวหลานนำข้อเสนอใหม่เข้าพบสมาคมการค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองประธานสมาคมเป็นชายชราที่มีรสนิยมเป็นเอกลักษณ์เคยเป็นลูกค้าประจำของร้านตัวละครเอกหญิงเตรียมข้อมูลและอย่างพิถีพิถันแนะนำแผนการสร้างใหม่และวิสัยทัศน์ในการผสมผสานวัฒนธรรมกับร้านน้ำชาชายชราฟังจบพยักหน้าเบาๆดูเหมือนกำลังครุ่นคิด ในที่สุดวันแห่งการสร้างใหม่ก็มาถึงตัวละครเอกหญิงยืนที่ประตูร้านใหม่หัวใจเต็มไปด้วยความคาดหวังและความประหม่าเธอสูดหายใจลึกผลักประตูเปิดร้านใหม่ดูสดใสกลิ่นชาลอยอวนโดยรอบคาลิกราฟีและภาพวาดบนผนังสะท้อนความสง่างามของพื้นที่ ผู้คนค่อยๆเดินเข้าร้านทึ่งกับโฉมหน้าใหม่หัวใจของตัวละครเอกหญิงเต้นเร็วขึ้นรอต้อนรับลูกค้าทุกคนเสี่ยวหลานยืนยิ้มอยู่ข้างๆดวงตาเปล่งประกายด้วยความหวังช่วงเวลาที่ร้านเปิดใหม่ไม่ใช่แค่การบอกลาอดีตแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่สู่อนาคต บทที่สี่สิบ การเปิดร้านใหม่ ในวันที่ร้านน้ำชาเปิดใหม่แสงแดดส่องผ่านหมอกบางลงบนถนนให้ความรู้สึกอบอุ่นและสดชื่นต้นไม้สองข้างทางแกว่งไกวเบาๆราวกับส่งคำอวยพรให้กับเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะมาถึงหลังจากช่วงเวลาแห่งการสร้างใหม่และปรับเปลี่ยนตัวละครเอกหญิงก็ได้ต้อนรับการเปิดร้านใหม่ในวันที่รอคอยมานาน เธอยืนที่หน้าร้านสูดหายใจลึกภาพความทุ่มเทวันคืนที่ผ่านมาผุดขึ้นในความคิดหัวใจพลุ่งพล่านด้วยความตื่นเต้นหน้าร้านแขวนป้ายผืนใหม่เขียนว่าเปิดใหม่ยินดีต้อนรับลิ้มรสชาข้อความง่ายๆนี้บรรจุความหวังอันไม่สิ้นสุดของเธอต่ออนาคต ภายในร้านตกแต่งอย่างพิถีพิถันผนังแขวนงานคาลิกราฟีและภาพวาดทิวทัศน์แผ่กลิ่นอายทางวัฒนธรรมเข้มข้นโต๊ะชาปูผ้าขาวสะอาดวางชุดชงชาประณีตแต่ละชิ้นสะท้อนความเคารพและความรักในวัฒนธรรมชาพนักงานของเธอสวมชุดเรียบร้อยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มแห่งความคาดหวังพร้อมต้อนรับลูกค้า อย่างไรก็ตามเมื่อลูกค้าเพิ่มขึ้นบรรยากาศในร้านก็ซับซ้อนขึ้นขณะที่ตัวละครเอกหญิงกำลังยุ่งเสียงอึกทึกดังขึ้นที่ประตูเธอเงยหน้าขึ้นมองเห็นคนที่ดูเหมือนนักเลงบุกเข้ามาทำลายบรรยากาศอบอุ่นหัวใจเธอตึงทันทีครุ่นคิดว่าพวกเขามาทำไม ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปลูกค้าในร้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเสียงพูดคุยหัวเราะและกลิ่นชาลอยอวนสร้างความอบอุ่นตัวละครเอกหญิงยืนหลังเคาน์เตอร์หัวใจเต็มไปด้วยความปลื้มปีติแม้จะผ่านพายุฝนแต่ทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นเธอสาบานในใจว่าจะสืบสานและเผยแพร่วัฒนธรรมชานี้ให้ผู้คนมากมายได้พบความสงบและความสุขของตัวเองที่นี่